กลายเป็นประเด็นดราม่าที่หลายๆคนจับตามองมากๆเลยนะคะ หลังจากที่โลโก้ของระเบียบวาทศิลป์เข้าไปซบกับหมอลำใหม่เกรียงไกรอีสานศิลป์ค่ะ
ค่ะ
ดราม่าตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าไปทางตัวศิลปินเองก็มีนิดนึงแต่เราไม่ขอพูดแต่เรามาขอพูดในดราม่าตรงที่ว่าเกิดการเปรียบเทียบค่ะ
ค่ะ
ว่าระหว่างหมอลำใหม่ แค่ปีแรกกับวงหมอลำอยู่มา60กว่าปี อันไหนมันจะปังกว่ากันคิดดีแล้วไหมที่ย้ายไปอยู่วงนี้โอ้โหทุกคนต้องบอกเลยว่ากระแสเนี่ยออกมาฮือฮามากๆ
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเพจดังค่ะ แล้วก็หลายๆเพจแต่เราขอยกตัวอย่างมาเพจเดียวก็พอ นั่นก็คือเพจ หมอลำสตอรี่ค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มีการออกมาเปิดตัวศิลปินอย่างเป็นทางการไปทางเกรียงไกรอีสานศิลป์ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางสาวเนยจะมาอ่านให้ยายสิทธิ์แล้วก็หลายๆคนได้ฟังกันนะคะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสมาว่า คุณพี่หน่อยเนี่ยแม่หน่อยวัชรินทร์ ลงจากระเบียบวาทศิลป์ซึ่งอยู่มายาวนานกว่า 22 ปี
ค่ะ
เข้าร่วมทัพกับเกรียงไกรอีสานศิลป์ลาบ้านหลังเก่าระเบียบวาทศิลป์แล้วก็เป็นกระแสอย่างต่อเนื่องสำหรับการอำลาวงของแม่หน่อยวัชรินทร์นะคะ ที่เพิ่งประกาศลงจากระเบียบ อยู่มานานมีชื่อเสียงยาวนานมากกว่า 22 ปี
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้เจ้าตัวไม่ปล่อยให้แฟนคลับรอนานเปิดตัวร่วมทัพกับวงหมอลำชื่อดังเกรียงไกรอีสานศิลป์
ค่ะ
อย่างเป็นทางการ สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็แบบว่ากลับมาแบบว่าสร้าง กลับมาสร้างความฮือฮาในวงการหมอลำ
ค่ะ
นะคะทุกคน การย้ายบ้านใหม่ครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมากสำคัญของเกรียงไกรอีสานศิลป์ที่ดึงตัวศิลปินระดับแนวหน้า
ค่ะ
มาร่วมงานมาเสริมทัพสร้างความเข้มข้นบนฤดูกาลใหม่ ท่ามกลางเสียงยินดีของแฟนคลับทั้งระเบียบและก็ทางเกรียงไกรนะคะทุกคน
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนจับตามองพี่น้องค่ะว่า หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ถือว่าเป็นหมอลำวงใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆสาวเนิง
มาแรง
แล้วก็มีศิลปินเข้าร่วมทัพแบบ มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็เยอะมากๆด้วยแล้วก็เป็นศิลปินที่มาจากหลากหลายสาขาสาวเนยมาจากหลายๆทางให้วางสั่น
ใช่ค่ะ มาจากหลายวงนะคะที่มีการล่าลงวงในปีนี้จะไปขึ้นปีหน้ากับเกรียงไกรค่ะ
หลายวงค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ได้มีการโพสต์แบบนี้ออกไป ไม่ไหวค่ะทุกคนคนเข้ามาคอมเมนต์กลายเป็นชาวเน็ตถกเถียงเสียงแตกกันใต้คอมเมนต์นี้นะคะพูดถึงระเบียบเนี่ยยังไงก็ยืนหนึ่งอยู่ดีเพราะว่ายังไงระเบียบก็คือ
ค่ะ
ยืนหนึ่งในวงการหมอลำ ทางบอสตั้มเองก็ออกมาขอบคุณแอดมินนะคะที่นำเสนอข่าวเนาะระเบียบเลิศอยู่แล้วลูกๆระเบียบเก่งทุกคนจ้ารู้จักแต่ระเบียบนะคะทุกคนคนก็พูดแบบนี้ว่าวงนี้วงไหนไม่เคยได้ยินชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยได้ยินค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่นะคะทุกคน
แมนค่ะ
ไม่เคยได้ยินแน่นอนนะคะ ก็มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยกลายเป็นหมอลำฮกแล้วสำหรับวงระเบียบ
อืม
หมอลำวงใหม่สิสู่หมอลำที่อยู่ยาวนานกว่า60ปีได้บ่
ค่ะ
ทางคณะบ่ค่อยเล่นโซเชียลอัพลงอัพหยัง
อืม
คันไปคณะนั่นเนี่ยดันให้คือระเบียบกะดีไป
ค่ะ
นะคะทุกคนสู้ๆระเบียบปักเสาเข็มระเบียบแล้ว ย้ายไปให้มันมีงานในเด้อล่ะ
อืม
นะคะทุกคนก็ถือว่ากระแสออกมาเยอะมากๆนะคะ
อันนี้ก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนจับตามองพี่น้องว่าถ้า
ค่ะ
ศิลปิน แต่ละคนนั่นแหละที่ลงมาจากวงต่างๆถ้ามาอยู่กับ อีสาน
เกรียงไกรอีสานศิลป์ค่ะ
เกรียงไกร เกรียงไกรอีสานศิลป์แล้วสิมีงานบ่เพอบางคนก็บอกว่าบ่รู้จัก
ไม่รู้จักวงเกรียงไกร
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นวงหมอลำใหม่ที่กำลังมีกระแสมากๆในตอนนี้นะคะก็มีคนเข้ามาบอกว่าใครจะไปอยู่ไหนก็เรื่องของเขาเถอะนะคะทุกคนแต่ผมก็ยังติดตามระเบียบเหมือนเดิม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะให้ค่าตัวดีก็ควรไปเพราะว่าศิลปินก็อดหลับอดนอนขอให้เกรียงไกรอยู่นานๆเด้อครับ
ค่ะ
ปังอยู่แล้วอยู่ระเบียบเนี่ยชื่อว่าระเบียบยังไงคนก็ตามดู
ค่ะ
ระเบียบนางเอกลงนางพญาลงฤดูกาลหน้าสิเป็นจังไดเนาะนะคะทุกคน ก็มีคนบอกว่า นึกว่าเลิกลำแล้วไม่ได้เลิกเลิกก็คืออยู่กับวงระเบียบมา22ปีลาลงครั้งนี้คิดว่าจะเลิก
แต่ก็ไปขึ้นกับวงนี้แหละพี่น้องคะ
ค่ะ
ถือว่าระเบียบวาทศิลป์เป็นหมอลำที่คุณภาพในวางสันสาวเนยยืนหยัดอยู่บน เส้นทางนี้เป็นระยะเวลา60กว่าปีถือว่าอีหยังกับคงสิล่มบ่ล่มดอกเรื่องคิดว่าสิล่มหรือบ่ล่มนะสาวเนยเยสิเชื่อมั่นว่ายังไงระเบียบวาทศิลป์ก็ยืนหนึ่งแต่เกรียงไกรอีสานศิลป์ก็ถือว่าเป็นหมอลำวงใหม่ที่น่าจับตามองเพราะว่าผู้บริหารเพิ่น
ค่ะ
ตอนนี้ความคิดความอ่านหรือว่าทุกสิ่งอย่างของเพิ่นน่ะเพิ่นมีมาตรการหรือว่ามีระบบการ
ค่ะก็คือการจัดการที่ดีนะคะแล้วเขาก็แบบว่าทุนเขาหนา
การจัดการที่ดี
เคยมีแว่วๆออกมาว่าทุนมากกว่า50ล้านบาทซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามันกลายเป็นประเด็นออกมาเยอะแยะมากมายในตรงนี้บ้างก็บอกว่าหมอลำน้องใหม่เปิดตัวที่อำเภอชุมแพเกรียงไกรเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขากล้าทุ่มซื้อตัวหมอลำดังๆใหญ่ๆร่วมเวทีแนะนำให้วงแดนชายเปิดตัวทางสื่อแฟนคลับก็คือจะแบบว่ายนโฉมปังแน่ๆสำหรับครั้งนี้ก็บางคนก็บอกว่าซื้อตัว
อืม ค่ะ
ตรงนี้เขาออกมาชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ได้มีการซื้อตัวนะคะทางดร.เกรียงไกรกับทางบอสตัม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้มีการซื้อตัวใดๆเลย
ค่ะแล้วการที่ศิลปินแต่ละคนสิเข้าไปอยู่กับวงนี้ก็บ่แม่นเรื่องแปลกพี่น้องคะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงปิดฤดูกาลศิลปินทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนถ่ายหรือว่าโยกย้าย่
ใช
ไปไสก็ได้มีสิทธิ์เต็มตัวถ้าเพิ่นไปล่ามาไหว้ถูกต้องตามประเพณีแล้วก็สามารถไปอยู่ไสก็ได้พี่น้องคะ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็อยู่นี่มา22ปีแล้วอาจจะถึงจุดอิ่มตัวอยากลองอะไรใหม่ๆไหมสำหรับแม่หน่อยเองนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่แปลกเลย แต่ว่าในตรงนี้ก็อยากฝากชาวเน็ตด้วย คือทางระเบียบเองทางด้านพ่อเปียระเบียบวาทศิลป์ก็บอกแล้วว่าไม่ออกมาพูดอะไร เพราะไม่มีอะไรจะพูดนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องการที่มีศิลปินลาลงจากวง แล้วก็ทาง FC บางคนไม่พอใจไปทางแม่หน่อย อันนี้ก็ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ ว่าคนเรามีสิทธิ์เลือก บางที
แมน
มันก็มีการเปลี่ยนถ่ายกันเหมือนที่ยายสิทธิ์ว่านั่นแหละ มันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ แมนค่ะ
และทางวงเกรียงไกรอ่ะ ก็ยอมรับว่าสวัสดิการเขาดีจริงๆ
แมนค่ะ
ผู้ใดก็อยากไปลอง เอาง่ายๆซะอยากลอง
ผู้ใดอยากไปลองให้วางสันพี่น้องยิ่งเป็นพวกศิลปินใหม่ๆที่บ่คันได้ไปอยู่ไสนี่โอ้โหต้องกระโดดเข้าเลยแหละเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยหลายๆอย่างที่เพิ่นอำนวยความสะดวกให้กับศิลปินหลายๆคนพี่น้องคะก็คืออยากลองนั่นแหละและหลักๆเลยคืออยากลองก่อน
ค่ะอยากลอง จะดีไม่ดีไม่ว่านะคะ ทุกคนแค่ได้ลอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามาดีจริงๆสำหรับเกรียงไกรคือทุ่มเงินเป็นหมอลำ100 ล้านเขาบอก
เป็นอีหยังที่ลงตัวมากๆสำหรับเกรียงไกรตอนนี้พี่น้องคะศิลปินหลากหลายตอนนี้คือหลายๆคนเลยได้สาวเนยเข้าไปอยู่กับทางเพิ่นนี่ล่ะทางเกรียงไกรเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มีแต่แบบตัวแม่ตัวมัมทั้งนั้นเลยที่เข้าไปซบกับเกรียงไกรในตอนนี้ก็เลยเกิดมีอีกกระแสหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ออกมา
อืม
เอาแต่ตัวแม่ไปเนี่ยมันสิหงำกันบอ
อืม
สิแบบว่าไปหงำกันทึ่งเวทีบอแล้ว
ค่ะค่ะ
มันสิบ่หกอึ่งตึงติตรงนี้บอสตั้มได้มีการออกมาซัดกลับแล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะพาไปฟังในคลิปต่อไป แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
อย่าเปรียบเทียบเลยนะคะ ทุกคน
เพราะ
ระเบียบเขาก็ดีอยู่แล้ว เกรียงไกรเขาก็จะมาดีอยู่แล้วเหมือนกัน
ดีอยู่แล้ว ค่ะเรื่องทางด้านพ่อเอเองเพิ่นเป็นคนที่กว้างขวางมากๆสาวเนยสำหรับพ่อเอเป็นพ่อของวงการเป็นผู้ค้ำวอดจริงๆเพราะว่าเพิ่นมีหลักการหรือว่าเพิ่นสร้างศิลปิน
ใช่ค่ะ ใช
ที่
่
หลายๆคนเห็นบ่หลายๆคนเลย
สั่งวงหมอลำพร้อม
6-7วงเลยเด้ที่ออกไปตั้งโตใหม่เนี่ยลูกพ่อเปียเนี่ยเชื่อมั่นว่าเพิ่นคุณภาพอีหลีสำหรับระเบียบวาทศิลป์เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะจังไดกะฝากไว้น้ำนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนออกมาให้วิจารณ์ขนาดนี้ก็
ค่ะ
ให้เกียรติคนที่เขาลงจากวงด้วย แล้วก็ให้เกียรติวงหมอลำที่คุณติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ